สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง BigChorn รถบ้านนะครับ วันนี้ด้านหลังผมนั่นเองนะฮะจะพามาดูเชฟโรเลต AVEO นะครับ AVEO อีกแล้วนะฮะตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับรถปี สองพันแปด เป็นมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับเป็นรถคุณครูนะครับ ก็คันนี้เนี่ยรถภาษีไม่ขาดนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะแล้วก็ระบบแอร์ต่างๆก็ปิดคอมแอร์เรียบร้อยแล้วแล้วก็เย็นเจี๊ยบเลยนะครับตัวนี้มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะฮะตัวนี้เนี่ยมีตำหนิอยู่อย่างเดียวก็คือไฟโชว์นะครับไฟโชว์นั้นผมก็จะปล่อยเลยนะครับคือขายตามสภาพแหละ หกหมื่น กว่าบาทเกินไว้ก่อน หกหมื่น กว่าบาทได้เชฟ AVEO ปี สองพันแปด ไปใช้มือเดียวป้ายแดงแล้วจะคิดอะไรกันอยู่เรา เอาละครับรถคันนี้นะครับเป็นรถยนต์ปี สองพันแปด นะครับ ก็คันนี้เป็นรถสีดำนะครับดำเดิมโรงงานนะคันนี้เคยอาบน้ำมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ นะฮะอาบน้ำแล้วหนึ่งรอบนะครับคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดาเนาะไม่เคยติดแก๊สนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับอาบน้ำมาแล้วก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะฮะที่เอ่อ โผล่ให้เราได้เห็นนะครับว่ามีการทำสีมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหรือว่าสีหมดตามสภาพนั่นเองนะครับแต่ว่ารถโดยรวมนั้นทรงดูดีมากๆเลยนะครับ โอ้โหมาพร้อมกับขอบสิบเจ็ดนะครับล้อแม็กนะฮะแล้วก็ยางเนี่ยก็ยังดอกเยอะเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็ไฟหน้าไฟตาก็ขัดเขิดใสเลยนะฮะแล้วก็ภาษีคันนี้หกห้าด้วยย้ำก่อนนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับมือเดียวป้ายแดงนะฮะโอเคไปดูสีสันกันครับ เอาละครับมาดูกันที่ฝากระโปรงนะครับผมก็จะมีริ้วรอยนะครับแมวข่วนบ้างนะฮะ อย่างเช่นอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็กันชนหน้านะครับก็จะมีนี่นะครับรอยหินโดนนะฮะแล้วก็พวกสเกิร์ตด้านล่างนั้นก็จะมีรอยแตกรอยร้าวนะครับ เอาละครับรถสุพรรณนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับเส้นนี้สิบล้อเยอะนะครับขับตรงนั้นก็หินเหินอะไรก็เด่นเต็มไปหมด นะครับมาดูกันตรงที่แก้มหน้าขวาก็ริ้วรอยก็จะมีบ้างนะครับเล็กน้อยนะแล้วก็มีคราบน้ำคราบอะไรนะฮะเอ่อมาดูกันที่ กระจกมองข้างนะครับจะมีรอยแมลงนะครับกระเด็นโดนนะครับแต่ว่าหลังโครงหลังคานี่สวยงามเลยนะฮะ เดิมๆเลยนะครับทำสีมาแค่รอบเดียวหลังคาไม่เคยทำด้วย โอเคนะครับมาดูกันที่ด้านข้างนะครับประตูข้างขวานะครับสีสันสวยงามนะครับมีตรง มือจับประตูนะครับที่จะ มีรอยลอกๆนะครับมีตรงนี้นิดนึงนะฮะ อ่ะออกแล้วออกนะครับผมอ่ะดูแล้วโดยรวมคันนี้เนี่ยสีสันยังดูดีนะครับแต่ว่าริ้วรอยมีเยอะพอสมควรนะครับรอบคันเลยนะครับประตูหลังขวานะครับ นะครับอ่าฮะมาดูที่แก้มหลังขวานะครับตรงนี้ก็จะมีตรงฝาถังน้ำมันนะครับสีเสือก็จะถอกปอกเปิกนะครับ นะครับแล้วก็ตรงนี้สะโพกหลังขวานะครับอันนี้จะมีรอยสีโป๊นะฮะ อ่านิดหนึ่งนะครับเป็นรูปสี่แฉกพอดีเลยนะครับกันชนหลังนะครับกันชนหลังนั้นมีสีปูดหนึ่งจุดนะครับ ตัวอักษรตัว R ตัว E ตัว T หายไปนะครับคำว่า AVEO แอล เอส ก็หายไปนะครับส่วนกันชนหลังก็ตรงนี้ก็จะมีสี แมวข่วนเยอะเลยนะครับช่วงกันชนหลังนะฮะ แล้วก็ตูดเป็ดนั้นก็จะมีสีถลอกไปหน่อยนะครับ นะครับแมวข่วนก็มีครับบางทีบางทีเจ้าของเดิมเอาไว้วางของวางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หลังซ้ายนะครับมีรอยแมวข่วนสองเส้นนะครับอ่อนๆนี่นะครับ อ่าฮะนี่เลอะเยอะริ้วรอยก็มีตามการใช้งานเพราะว่ารถใช้งานนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับเป็นรถของคุณครูนะครับซึ่งผ่านการรีไฟแนนซ์มาซึ่งก็เป็นชื่อเดิมของของคุณครูนั่นเองนะครับ รีบ่อยๆนะนะฮะ นะนะครับประตูหน้าซ้ายรอยแมวข่วนแล้วก็ตรงนี้นะครับ นะครับผม เอาละ ตรงนี้ครับ จะมีหูด้านซ้ายนะครับสีจะมีซีดนะครับผม เอาละครับผมแก้มหน้าซ้ายเช่นกันนะครับริ้วรอยแมวข่วนมีนะครับอ่ะเอาละครับสีคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหารถราคาไม่แพงนะครับคันนี้บอกเลย หกหมื่น กว่าบาท หกหมื่น กว่าบาทนี่ได้ปีศูนย์แปดไปใช้มือเดียวป้ายแดงเนี่ยหาที่ไหนแต่ว่ามีตำหนิอยู่อย่างนึงนะครับไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ย เจ้าของเดิมนะครับได้เปลี่ยนปั๊มติ๊กเป็นของเทียมไปนะครับเพราะว่าให้ช่างเปลี่ยนแถวบ้านนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าต้องใช้ของแท้นะครับไฟ เกณฑ์น้ำมันเตือนเนี่ยโชว์นะครับเท่านั้นเองนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน เอาละครับเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ตรงช่วงนี้นะครับคันหน้านะครับตรงตัวหนังสือมอกแล้วกันนะครับไล่ไปทางซ้ายนะฮะ คันนี้เนี่ยน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวจะไล่ขึ้นมานะครับ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับสมบูรณ์ดีนะฮะ สำหรับราคา หกหมื่น กว่าบาทแล้วนั้นได้รถปี สองพันแปด ไปใช้และเป็นรถมือเดียวป้ายแดงภาษีหกห้านะครับผมคิดว่า ไม่มีอะไรคุ้มเท่านี้แล้วนะครับ ที่อื่นขายเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะไม่รู้จริงๆนะครับแล้วก็ไม่อยากไปเทียบด้วยนะครับแต่อยากให้ท่านผู้ชมนะครับลองคิดดูนะครับว่าราคา หกหมื่น กว่าบาทเนี่ยได้รถใหม่เท่านี้เนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือคอมแอร์เนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับเห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้วนั่นหมายความว่าระบบแอร์นะครับก็จบนะฮะแล้วก็เดินทางไกลก็แอร์เย็นตลอดเวลานะครับผมเอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เปิดประตูออกมานะครับ สำหรับคันนี้นะฮะก็เป็นระบบ center lock นะครับ center lock สามารถใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้าเนี่ยก็ใช้งานได้ทั้งสี่บานนะครับก็เก็บรายละเอียดมาให้บ้างเล็กๆน้อยๆแล้วนะฮะ แล้วก็เบาะภายในก็เป็นสีดำนะครับแผงประตูก็สวยงามเลยนะฮะเบาะเบอร์ก็ไม่มีขาดเลยนะครับ อ่าฮะตัวนี้ก็เป็นปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นเอ่อ ปรับไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ก้านจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับสำหรับใครที่เอ่อไม่ชินนะครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสอง บาทเฮ้ยไม่ใช่กิโลเมตรนะครับเอาละครับเอ่อนาฬิกานาฬิกาก็ยังใช้งานได้นะครับเครื่องเสียงก็เป็นนากามิชินะครับอ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับตัวนี้ต้องใช้ ยู เอส บี เนาะ นะครับ ติดแล้วนะครับมีปรีแล้วก็เดี๋ยวตู้ซับอยู่ด้านหลังนะครับก็จะมีช่องวางแก้วสองช่องนะครับตรงกลางนะครับใส่เหรียญนะครับผม แอร์เออเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะแล้วก็มีคู่มือก็ยังอยู่นะฮะ book service นะครับจากโรงงานนั่นเองนะฮะก็มาดูที่ไฟนะครับด้านหน้า โอ้โหสองแผนที่ใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับผมอ่ะมาอยู่ที่ดูที่กลางนะครับโอ้โหยังยังถือว่าใหม่นะไอถุงเกียร์นี่ก็มีขายนะสองร้อยกว่าบาทใน Shopee นะครับมีสีแดงก็มีผมเห็นแล้วนะครับแต่ว่าแล้วแต่สไตล์ครับจะซื้อไปเปลี่ยนแล้วก็อะไรยังไงก็แล้วแต่เอ่อ ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมนะครับอ่าตัวที่ไฟโชว์ก็จะมีไฟตัวนี้โชว์นะครับมันโชว์เป็นบางครั้งนะครับบางครั้งก็ไม่โชว์นะฮะนะฮะเป็นไฟตัวเอ่อเตือนน้ำมันว่าจะหมดนะครับเอาละครับแล้วก็จะมีไฟเครื่องยนต์นั่นเองนะครับโชว์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังกันนะครับ เปิดประตูหลังออกมานะครับโอ้สวยงามนะฮะรถไม่มีโดนชนหนักรถไม่โดนข้างไม่โดนหน้าไม่โดนหลังแล้วไม่พลิกตะแคงคว่ำแล้วก็ไม่จมน้ำด้วยนะครับเรามาดูที่พวงมาลัยห้อยคอนักร้องเฮ้ยใช่นะครับ เป็นตัวครอบพวงมาลัยครับแต่ว่าผมเอาออกนะฮะเพื่อให้โชว์ความสวยงามสมบูรณ์ของก้านพวงมาลัยนั่นเองนะครับแผงประตูต่างๆนั้นยังสมบูรณ์สวยงามแล้วก็เบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับเดี๋ยวผมจะพับให้ดูเลยนะฮะ <laughs> เวลาทำอะไรแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยโมโหนะ พับได้นะครับเนื่องจากมีตู้ sub bass นะครับซึ่งสามารถขยื่นได้แหละนะฮะขยื่นได้นะครับก็มันทำให้การพับของเรานั้นไม่มีประโยชน์นะครับอ่ะปิดกลับเข้าไปนะครับด้านหลังนั้นกว้างขวางมากครับสำหรับเอ่อ รถเอ่อรถเล็กนะครับซึ่งเบาะเนี่ยโหเวลานั่งเนี่ยนี่คนละผมตัวตัวตัวใหญ่นะผมปรับมาข้างหลังเนี่ยด้านหลังนี่ยังนั่งเอ่อเข่าไม่ชันไม่ชิดนะครับแล้วก็นั่งสบายนะครับสามารถเหยียดได้ด้วยนะครับ นะฮะกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้ทุกบานแล้วฮะคือ test มาแล้วนะครับก่อนที่จะมาพากนะครับ เอาละครับนะฮะลำโพงสองตัวนะครับแล้วก็มี sub bass อยู่ด้านหลังแล้วก็มี tweeter อยู่ซ้ายขวาคู่หน้านะครับ เอาละถ้าอย่างนั้นแล้วเอานิดนึงมีช่องวางแก้วนะครับสำหรับคนด้านหลังนะฮะแต่อาจจะต้องแย่งกันนะเฮ้ยสมมติมากันสี่คนกินกาแฟทุกคนเลยเฮ้ยอ่ะมึงมึงกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูวางเดี๋ยวกูวางมึงก็กินนะผัดกัน <laughs> อาจจะมีการเกี่ยงแข่งแย่งเรื่องที่วางแก้วกันได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะครับ เอาละครับเปิดท้ายขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะไล่จากซอกซ้ายแล้วกันเนาะ โอ้โหน็อต ไม่มีขยับนะครับ โอ้โหเดิมจัดประหลัดคิก <laughs> นี่นะครับน็อตไม่เคยแกะเลยนะฮะ รถเดิมจริงๆครับหกหมื่นกว่าบาทนะครับ คันนี้ราคาเปิดที่ หกหมื่น หกพัน บาทนะครับ หกหมื่นหกพัน บาทเนี่ยผมคิดว่าไม่แพงหรอกครับ นะฮะท่านไปหาซื้อตามเต็นท์เนี่ยผมว่าต้องมีเฉียดแสนนะครับสำหรับ AVEO นะครับเพราะว่าเขาก็ยังจัดไฟแนนซ์กันได้นะครับจัดได้คือตอนนี้จำนำเล่มหกเจ็ดหมื่นจำนำได้เลยนะครับ นะครับสำหรับสีสวัสดิ์นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเงินติดล้ออะไรพวกนี้จะเหลือประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่นกว่าบาทนะครับแล้วแต่ออปชั่นของรถยนต์ด้วยนะครับ โอเคครับซอกต่างๆก็เดิมดีนะครับ เอ่อยางอะไหล่นั้นน่าจะเปิดได้ยากหน่อยนะฮะก็ยังมีอยู่ครบนะครับทั้งแม่แรงแล้วก็ตัวขันล้อนะครับรถ เดิมเลยครับน้ำไม่ท่วมไม่จมน้ำนะครับช่วงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำท่วมเยอะนะครับต้องระวังรถจมน้ำให้ดีเลยนะฮะก็สำหรับ BigChorn นะครับก็คัดสภาพรถนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหเห็นรถราคาถูกไม่ได้เลยซื้อตะบี้ตะบันมาขายซีซัวมัวนิ่มโดนด่าครับ นะครับแล้วก็ถ้าให้ทำอย่างนั้นเนี่ยผมไม่ทำดีกว่านะครับเก็บเงินไว้ เงินไม่บูดนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับไม่ต้องรีบซื้อมาขายนะครับจะซื้อทั้งทีก็เอารถดีๆมาขายให้กับลูกค้าและสมาชิก BigChorn รถบ้านนะครับที่ตามรับชมอยู่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ซื้อหรือว่าดูดูก่อนนะครับหรือว่ามาดูคลิปนี้ตอนที่รถผมขายไปแล้วเนี่ยก็ฝากคลิปเอาไว้นะครับให้เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าตัวเปรียบเทียบแล้วกันเนาะเวลาท่านหารถรุ่นนั้นๆที่ผมรีวิวไว้อยู่นะครับเอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้เอ่อ ทาบกันนะครับว่าราคานี้เออประมาณนี้เออมันควรจะได้ประมาณไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะฮะของวันนี้นะครับราคา หกหมื่นหกพัน บาทนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับสามารถดูรถและทดลองขับรถได้ที่ บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยเอ่อผมมีบริการส่งนะครับก็ ภาคกลางเนี่ยผมส่งให้ฟรีเลยนะครับแล้วก็ หกหมื่นหกพัน บาทเนี่ยรับแลกเทิร์นได้ทุกรุ่นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมรับซื้อรถยนต์ทุกรุ่นด้วยนะครับเอ่อทุกทุกรุ่นทุกสภาพนะครับด้วยความสุภาพที่สุดในประเทศไทยนะฮะก็อย่าลืมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า โทรมานะครับ สำหรับวันนี้บิ๊กชอรถบ้านนะครับก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับและอย่าลืมดูภาพนิ่งช่วงท้ายคลิปด้วยนะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ เนี่ยนะครับไฟก็จะมีโชว์แบบนี้นะครับแล้วก็ ส่วนไฟเกียร์น้ำมันเนี่ยเนี่ยฮะก็จะเป็นเป็นหายหายนะครับเพราะว่าเปลี่ยนปั๊มติ๊กไปนะครับเป็นของเทียบนะครับก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหาต่อการขับขี่นะครับเลยรับไปแล้วนะฮะ ไม่เป็นหายครับไม่ไม่ทำให้เราคานตานะครับ ส่วนไฟโชว์นั้นนะฮะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟนะครับคอยนะครับสายหัวเทียนหรือว่าหัวเทียนเท่านั้นแหละครับแล้วก็หรืออาจจะเป็นเซ็นเซอร์ ซี โอ ทู นะครับคือเซ็นเซอร์อากาศนั่นเอง นะครับแต่ว่าขายตามสภาพเนาะ หกหมื่นหกพัน บาทนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับก็สามารถต่อรองราคาได้นะครับสำหรับสมาชิกช่อง BigChorn